สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาอัปเดตข่าวสารสถานการณ์ด้านโควิด -19 กับดิฉันพัชรา ยิ่งดำนุ่นค่ะ เมื่อวานนี้นะคะเราได้ติดตามค่ะเรื่องของคำสั่งที่พิเศษ 46/2564 นะคะในเรื่องของมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและการควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะหรือโควิด -19 นะคะของจังหวัดปัตตานีไปนะคะในข้อที่ 1 และข้อที่ 2 ไปแล้วนะคะ ข้อที่ 1 นั้นก็คือเรื่องของการห้ามออกนอกเคหสถานนะคะตั้งแต่ช่วง 3 ทุ่มจนถึงตี 4 นะคะของวันรุ่งขึ้น ส่วนข้อที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่นะคะของพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะตามกฎหมายอื่นนะคะ ส่วนวันนี้จะมาพูดคุยกันในข้อที่ 3 นะคะ บุคคลที่ได้รับการยกเว้นค่ะ มีใครบ้างนะคะ ตามที่คำสั่งที่พิเศษได้ออกมานะคะสำหรับบุคคลตามกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ ได้รับการยกเว้นนะคะ การห้ามออกนอกเคหสถานในห้วงเวลาดังกล่าวก็คือช่วง 3 ทุ่มจนถึง 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นนะคะ ในกลุ่มแรกค่ะก็คือด้านการสาธารณสุขนะคะ ได้แก่ผู้ป่วยนะคะ ผู้ที่มีความจำเป็นที่จะต้องพบแพทย์นะคะ หรือเข้ารับบริการทางการแพทย์ด้านสาธารณสุขนะคะ รวมไปถึงผู้ที่ดูแลบุคคลดังกล่าวนะคะ กลุ่มแพทย์พยาบาลนะคะ บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่ต้องปฏิบัติงานในการให้บริการด้านสาธารณสุขค่ะ ในกลุ่มที่2นะคะ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องการขนส่งสินค้านะคะ เพื่อประโยชน์ของประชาชนนะคะ ก็จะมีผู้ขนส่งอาหาร ยานะคะ เวชภัณฑ์ เครื่องมือแพทย์นะคะ หรือสินค้าด้านอุปโภคบริโภคนะคะ ผลผลิตทางการเกษตรนะคะ น้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ไปรษณีย์พัสดุภัณฑ์ สิ่งพิมพ์นะคะ หรือสินค้าเพื่อการส่งออกหรือนำเข้านะคะ ในกลุ่มที่ 3 ค่ะ การขนส่งหรือการขนย้ายประชาชนนะคะ และในกลุ่มที่ 4 เรื่องของการให้บริการหรืออำนวยประโยชน์ หรือความสะดวกแก่ประชาชนนะคะ แล้วก็ในกลุ่มที่ 5 นะคะ การประกอบอาชีพที่จำเป็นนะคะ ตามที่ได้กำหนดไว้ตามปกตินะคะของทางราชการนะคะ ผู้ที่ปฏิบัติงานตาม รอบเวลาที่ทำงานเป็นกะนะคะ หรือการทำงานในการผลัดเปลี่ยนเวรยามนะคะของทางราชการเอกชนต่างๆ แต่หรือแม้แต่เรื่องของงานก่อสร้างนะคะ การบำรุงรักษาหรืองานที่เกี่ยวเนื่องนะคะ ก็จำเป็นต้องได้รับอนุญาตนะคะ ให้ดำเนินการได้ในการดูแลด้านความปลอดภัยและด้านการเกษตรกรรมประมงปศุสัตว์นะคะ หรือในส่วนที่มีการตรวจรักษาสัตว์นะคะ นี่จะเป็นกลุ่ม ที่มีการยกเว้นนะคะในการปฏิบัติที่เกี่ยวเนื่องนะคะจะมีอีกกรณีจำเป็นอื่นๆนะคะที่ได้รับอนุญาตเป็นการเฉพาะรายนะคะซึ่งก็จะมีรายละเอียดนะคะที่เราจะต้องมีการเตรียมเอกสารต่างๆในการแสดงต่อทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะโดยเฉพาะประเด็นนี้จะเชื่อมโยงกับเรื่องมาตรการด่านตรวจนะคะซึ่งเราจะได้ติดตามในครั้งต่อไปค่ะกลับมาติดตามอัปเดตข่าวสารสถานการณ์ด้านโควิด -19 ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะกับดิฉันพัชรา ยิ่งดำนุ่นค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ